สำหรับนางเอกสาวคนนี้ค่ะออกมาโพสต์ล่าสุดคุณผู้ชมคะเหมือนจะได้กลิ่นความรักยังไงไม่รู้นะคะเพราะว่ามีการนั่งชมวิวริมแม่น้ำกับหนุ่มคนนึงค่ะเอ๊หรือว่าจะเป็นการเปิดตัวรักครั้งใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแม้ว่าความรักกับหนุ่มธันวาสุริยจักรค่ะที่คบหากันมานานกว่าเก้าปีจะไม่ถึงฝั่งฝันนะคะแต่ว่านางเอกสาวกรีนอัษฎาพรค่ะเธอเนี่ยมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นค่ะคือการอยากทำให้คุณแม่เนี่ยสบายนะคะเรื่องความรักเนี่ยถึงแม้ว่าจะเสียใจเสียดายเวลาก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนเราก็ต้อง move on เดินหน้าต่อค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวได้มีการเบรกงานในวงการบันเทิงนะคะบินลัดฟ้าไปเติมเต็มประสบการณ์ให้ตัวเองด้วยการไปเรียนต่อที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะแต่ดูเหมือนว่าล่าสุดคุณผู้ชมคะก็ทำเอาหลายๆคนคือแบบเอ๊ะยังไงกันแน่เนี่ยเพราะว่าสาวกรีนค่ะเขาได้มีการโพสต์ใน อินสตาแกรม นะคะเผยเป็นภาพขณะที่เธอเนี่ยนั่งชมวิวแม่น้ำที่เกาหลีค่ะพอเลื่อนๆไปมีรูปเธอเนี่ยหันหลังคู่กับหนุ่มปริศนาซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นหนุ่มลูกครึ่งไทยเกาหลีด้วยแหละค่ะอุ้ยอาจจะแบบมีอะไร something หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะแต่งานนี้ค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นการเปิดตัวรักครั้งใหม่ของสาวกรีนหรือสถานะของเขาสองคนเนี่ยกับหนุ่มคนดังกล่าวนะคะจะเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้เลยค่ะคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าเอ๊ะจะใช่หรือไม่ใช่ก็คงต้องลองดูกันต่อไปค่ะ